นี่ครับแต่แบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเริ่มทำงานกันแล้วเนาะ
ใช่ เปล่าจะเลิกกลับบ้านแล้ว
นี่เป็นคนไหนเนี่ย นี่เป็นนักดนตรีเหมือนกันต้องถามช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้ก็บอกง่ายๆเลยคือไม่มีจะอะไร
เขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่ายังงดดนตรีสดอยู่เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเปิดแมสแล้วเพลินซึ่งเราก็คิดตามเพราะลูกค้ามันเข้ามานั่งแดกมันก็เปิดแมสอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ต่อ ใช่ มือเบาค่ะไม่มีการเกร็งเลย หลับได้เลยค่ะ
ช่างบอมบอกยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาเชือดก็เป็นงาน
อีกนิดนึงถึงหัวนมแล้วนะคะพี่บอม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นี่ กูถ่ายแม่งเลยกูเปิดเลยกูไม่ใจเลย
ไม่ได้ให้ตั้งหลักให้ตั้งตัวเลยเหรอ
ไม่ต้องหลังไม่สนใจเนี่ยเอาตอนเตรียมของไปเลย
โอ้โหไร้กาจจังไปดู
อ่ะเป็นไงวันนี้ ดูอ่ะวันนี้ทำงานยังไงพี่บอม
แก้ทับครับวันนี้
เฮ้ยมึงบอกชื่อช่องก่อนลืม
อ้าวยินดีต้อนรับมาสู่ช่องช่างสักรักกีฬานะครับ
ยอดครับ
แก้สักทับ
สักทับเหมือนเดิม
cover หมา
วันนี้เป็นงานประเภทไหนอีกอะ
สีน้ำ
ขอดูหน่อย
พันอะไรไม่รู้อะ
Golden Retriever ก็เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไร realistic หน่อยๆ อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็มาดูพี่บอมทำงานกันเหมือนเดิมช่วงนี้คลิปลงช้าหน่อยขออภัยนะฮะเล่นเกมอยู่ติดเกมช่วงนี้
อ้าว
งานไม่ค่อยมี
ไม่แก้ตัวอะไรเลย
ไม่แก้อยู่ติดเกมนี่ครับแต่แบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเริ่มทำงานกันแล้วเนาะ
ใช่ เปล่าจะเลิกกลับบ้านแล้ว
นี่เป็นคนไหนเนี่ย วันนี้ก็อยู่กับคุณหยกนะครับนี่
คุณหยกครับคุณหยกนักร้องสาวสวย
นักร้องผู้จัดการ
นักร้องสาวสวยที่สุดแล้วในโลกนี้
เซ็กซี่
ในวงการนี้ต้องยกให้เขานี่เป็นนักดนตรีเหมือนกันต้องถามช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้ก็บอกง่ายๆเลยคือไม่มีจะอะไร
เขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่ายังงดดนตรีสดอยู่เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเปิดแมสแล้วเพลินซึ่งเราก็คิดตามเพราะลูกค้ามันเข้ามานั่งแดกมันก็เปิดแมสอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ต่อ ใช่ อะไรคือและล่าสุดก็คือถ้าต่อไปนี้เวลาร้องเพลงก็คือต้องใส่แมสร้องดูจากทรง
เพื่ออะไรวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวก็นั่งคุยกันเรื่อยๆวันนี้น่าจะสนุกขนาดแน่นอนเหมือนเดิมนะพี่บอมเนาะเดี๋ยวให้ทำเตรียมของเตรียมงานกันก่อนเดี๋ยวก็เก็บบรรยากาศให้ดูกันเรื่อยๆเช่นเคยอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
อ่ะฮะ
แล้วก็ไปดูคลิปอื่นๆด้วย
ทำงานกันไปฮะช่วงนี้
จ้ะ
อ่ะ ในระหว่างที่ช่างบอมกำลังสร้างสรรค์ผลงานนะคุยกับพี่หยกบ้างดีกว่าทำงานอะไรอยู่ไหมช่วงนี้
ติด ร้องเพลงค่ะตอนนี้ร้องไม่ได้ก็ปลูกต้นไม้ค่ะ
เราไม่ได้ ตอนนี้ก็
ไม้ด่างนะ
มีเพจมีอะไรไหม
ใกล้ทำเพจแล้วค่ะ
ช่วงนี้ต้นไม้กำลังกระแสแรงเนาะ
ใช่ค่ะขายไม้ฟอกอากาศนะคะอย่าลืมติดตามนะทำบนดาดฟ้าคือเปิดไปอีกแบบอีกโลกนึงเลย
ถ้าไปตามที่ไหนอ่ะมี Facebook ไหมครับพี่หยก
มี Facebook ค่ะ
IG ได้นะตามได้หมดเลย
ได้ค่ะหยกนัชนกนะคะ YOK
เดี๋ยวแปะให้เดี๋ยวแปะให้นี้เดี๋ยวแปะเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไปตามกันได้ตรงนี้ก็ทำพวกไม้ด่างไม้ประดับบ้านอยู่
ใช่ ด่างไม้ด่างอยู่บ้านแล้วก็รับวาดรูปใบมอนเตอร่าอะไรอย่างเงี้ยของที่ลูกค้าชอบ
งานเยอะ
งานเยอะ
ยังถือว่ายังพอเอาตัวรอดได้อยู่ทุนไหน
เอาตัวรอด
นี่ก็ใครที่เป็นสายอาชีพคนกลางคืนก็สู้ๆนะจริงๆช่างสักนี่ก็ลูกน้อยๆนะแต่ไอ้นี่ก็คือสู้ไม่
สู้สู้ใช่
ยอมอยู่แล้ว ดื้อดื้อ นะนี่ก็ใครสนใจ อะไรก็เดี๋ยวไปดูกันนะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ของพี่หยกใครชอบอะไรต้นไม้ชอบงานออกแบบไปดูติดต่อได้เลย
ไม้ด่างติดต่อได้เลยนะคะ
ถึงไหนแล้วพี่บอมตอนนี้
ไม่รู้ 50%เลยครับ
เดี๋ยวก็ชิวๆเนาะถือว่าเป็น
มือเบามาก
ช่างมือเบา
มือเบามากเลยค่ะ
นี่เป็นไง
แน่นอนแน่นอน
สุดยอด
อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆ
เชิญนะเชิญได้เลยติดต่อได้เลยทาง Facebook YouTube
YouTube ไลน์
ก็ได้นะ YouTube มาในคอมเมนต์อ่ะถ้าคอมเมนต์ใน YouTube ยังไงดีวะพี่บอม ลง
คอมเมนต์ใน YouTube ก็ดูคลิปเสร็จก็คอมเมนต์ใต้คลิป
ถ้าสนใจก็บอกมาแล้วก็ทิ้ง
ทิ้ง Facebook
Facebook ทิ้งไลน์ไว้ก็ได้เดี๋ยวติดต่อไป
เบอร์โทรอะไรก็ว่าไป
จะได้ติดต่อให้ถูก
มือเบาจริงๆนะคะ
นี่ก็พี่หยงนี่สักกับพี่บอมนี่ลายแรกปะ
รายแรก
ลายแรกใช่ไหม
รายแรกมือเบาค่ะไม่มีการเกร็งเลยหลับได้เลยค่ะ
เบามาก ช่างบอมบอกยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาเชือดก็เป็นงานแก้นะครับงานเก่า
ชัดแจ๋ว
ก็เป็นหนึ่งในลูกค้าที่ไม่ต้องใช้ยาชา
ใช่ครับสายอึดผู้หญิงสายอึด
นานๆทีนะพี่บอมนะ
ใช่วันนี้ไม่ได้ใช้ยาชาเลยเมื่อเช้าก็สักไปคนไม่ได้ใช้ยาชาเหมือนกัน
น่าจะอีกไม่นานมากดูจากเวลาแล้ว อย่าลืมมาช่องทางการติดต่ออยากจะมาติดต่อเรื่องอะไรก็เดี๋ยวแปะไว้ให้เหมือนเดิมแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่างบอมด้วยใครสนใจต้นไม้หรือจะให้ออกแบบก็ติดต่อพี่หยกได้ลิงก์ไว้ให้นะเดี๋ยวแปะไว้ให้
ไม้ด่างไม้ฟอกอากาศนะคะ
เอาอย่างเงี้ยนะเอาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเสร็จไม่บอกอย่างเงี้ยเนี่ย
เอาลืม
หลังๆได้ทุกคลิปนะนึกก็เสร็จก็เสร็จ
ลืม
นี่ไงเรียบร้อยแล้วพี่บอมวันนี้
เรียบร้อยเดี๋ยวไปติดตามชมตอนต่อไปนะครับรอบนี้ก็เดินโค้งไปก่อน
ลงเส้น
ใช่เดินเส้นตัดเส้นกันไปก่อนใช่มาแลบหน่อยอ้าวปิดแล้วเหรอ
ติดแขนแล้ว
อ่ะถอดได้ค่ะ
<laughs> ไม่ได้ถอดด้วย
นี่
ถอดได้นะคะอ่ะโชว์
เดี๋ยว
นี
ค่ะ
โชว์นี่
่
เราบอกแล้วว่าเราถอดได้
เส้นเสร็จแล้ว
ถอดได้ครับ
ทายาเดี๋ยวแลบให้อีกทีหนึ่งเส้นเสร็จแล้วทางนี้เรียบร้อย
ใช่
เหลือลงสีค่ะสวย
ควบคุมแล้วควบ
เอ้าพังหมดเนี่ยกูโดนด่าอย่างเงี้ย
คุม
รีวิวให้นะคะช่างมือเบามากค่ะ
ของแท้แน่นอนหล่อด้วยมือเบาด้วย
ใช่ค่ะ
สาวๆชอบติดตาม TikTok ช่างบอมด้วยนะช่วงนี้เต้นบ่อยไม่ค่อยใส่ชุดผู้ชายเต้นนะเริ่มใส่กระโปรงเมียเต้นแล้วนะช่างบอมลายเริ่มออกขึ้นทุกวันทุกวัน
อดใจไม่ไหวอ่ะเห็นโซเชียลแล้วแบบว่าเขาสวยๆเยอะ
อันนี้ก็
จากเทปหัวละ
เป็นปกติฮะเสร็จขั้นตอนก็ทาวาสลีนทาอะไรไว้ทายาไว้แล้วก็
อ่า
แรปกันเลอะกันหนองไหลกันเลือดไหลกันเยิ้ม
กลับบ้านไปค่อยแกะ
วิธีการดูแลรักษาก็เหมือนเดิมเมื่อเคยอัดคลิปไปให้ดูกันแล้วว่าเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเปิดดูกันได้ลองย้อนไปดูกันนะแล้วก็วันนี้ก็เรียบร้อยพี่บอมเนาะอย่าลืมดูกันแล้วก็ไปติดตามกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็อย่างที่บอกไปของพี่หยกก็ทำต้นไม้ขายแล้วก็
Okay.
ไม้ฟอกอ่ะ
ออกรับออกแบบแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดงานดนตรีเล่นได้แล้วก็ติดต่อไปร้องเพลงได้นะเดี๋ยวไว้ไปเล่นด้วยกันด้วย
ได้ค่ะ
<laughs> เผื่อไปเล่นด้วยกัน
จัดไป
อีกนิดนึงถึงหัวนมแล้วนะคะพี่บอม
นะอย่าลืม
ขอโทษ
<laughs> ที่ไป
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ชอบไม่ชอบอะไรอยากให้ทำอะไร
อ่ะโอเค
โอเค
ก็คอมเมนต์มานะพี่บอมเนาะแล้วก็งานติดต่องานอยากสักแบบไหนอะไรคุยกันได้ใน Facebook Fanpage
ใช่เลย
Facebook ส่วนตัว Line มีอยู่แล้วเดี๋ยวแปะไว้ให้เหมือนเดิม
ใช่เลย
ก็มีข้อมูลติดต่อพี่บอมไปดูตรงท้ายคลิปได้
ถ่ายคลิปทุกคลิป
ท้ายคลิปมีอยู่แล้วทุกคลิป
ทุกคลิปก็ฝากเพื่อนพี่น้องที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย
เน้นๆเลยนะ
แล้วก็ไปดูคลิปก่อนๆกันด้วยนะครับ
ช่วงนี้ก็เริ่มมีกำลังใจขึ้นแล้วนะ
ใช่
ไอ้นู่นไอ้นี่เริ่มอนุมัติผ่านแล้ว
ใช่เริ่มคลายล็อกแล้วคลายล็อก
คลายล็อกแล้วโอเคในคลิปวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ใช่ครับ
บ๊ายบาย